ที่ร้านคาเฟ่บ้านเฮียนะครับ บรรยากาศ ชิลมากๆครับตอนนี้ครับ น้ำนี่ปิ่มเลยฮะ ห้อยขาได้สบายเลยฮะไม่ต้องห้อยขาครับตอนนี้น่าจะห้อยได้ทั้งตัว <laughs> ครับผม บรรยากาศสุดยอดมากครับผม ถ้าได้หมูกระทะสักชุดหรือจิ้มจุ่มเนี่ยช่วงยามเย็นนี่ น่าจะดีมากๆนะฮะ ครับผมบรรยากาศนี่ เหมาะกับการ ห้อยขาได้เลยฮะ <laughs> นี่ฮะเนี่ย ห้อยขาเลยฮะ หน้าองค์พระใหญ่นะฮะ เรือนี่สามารถจอดที่ หน้าบ้านได้เลยนะครับของเรานะครับ คอยรับบริการลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะมา แช่น้ำกับเรานะฮะ ติดต่อมาได้ครับผม เดินทางทางวัดบางจากจะง่ายที่สุดนะครับ จอดรถที่วัดบางจากนะครับแล้วก็ ข้ามเรือมาได้ครับผม ครับ ครับลูก ให้คะ